คลิปขึ้นมื้อเช้านี่แล้วว่าเห็นมัน
บ่
ว่ามาโรงพยาบาลว่าซั่น
แม่แม่วันมาเยี่ยม สบายดีเด้อสวัสดีครับแม่วัน
สวัสดีครับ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 
เปิดคลิปขึ้นเลยเห็นแบบแบบอ้าวแล้วตู่มาส่ง อืมก็เลยปะเฮือนไว้หั่นเลยก็ขี่รถจำมา
อื ม เพิ่นเพิ่นเมื่อยนะความดันเพิ่นขึ้นผมก็เลยว่าอยู่บ้านพอดีแหละก็พาไปโรงพยาบาล
ตาไปโรงพยาบาลก่อนว่า เด็ดมาจากน้ำเกลือเด้
แม่นครับผม เพราะว่าเพิ่นเมื่อยแรงอะนะ
เป็นได้ตู้
อ่า
<laughs>
ใครในอยู่
ถอกท้อง
ท้อง
ถอกท้องบ่เมื่อยอะ
เจะเจ็บ
ท้องเสียท้องเสีย
เอ้ย ท้องเสียบ้าน
ผู้เฒ่าถ้าเป็นท้องมันสิเฮ็ดให้เมื่อย
อืม แม่น
มันสิมีเป็นอกมันสิสอกได้เด้เพราะว่าเป็นไตกับเบาหวานนะมันมีโอกาสสอก
แม่นครับ
เมื่อวานแม่ก็ไล่ไปอยู่เด้ว่าเอาเก็บเกลือให้แม่แล้วจิบในเด้อเพราะว่าเราเมื่อยเด้เพราะว่าเขาถ่ายท้องเนาะแม่เนาะมันต้องจิบเป็นเกลือแร่นะมันจะพอให้เมื่อย
อืม อืม
ซื้ออันก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมาอยู่ในรถ เอามาฝากลูก
อ๋อ
ซื้อมาตลาดนี่อร่อยมากเลยซื้อร้อนๆนี่ก็เพิ่มมาแบบแห้งกับแบบน้ำ
บ่
พิเศษสองอย่าง
<laughs>
เดี๋ยวเนื้อตุ๋น มารถตู้ โอ้ย แต่มีไข่อยู่บ่ บ่มีไข่แล้ววะนั่นแหละไปกินอาหารเป็นพิษแม่นบ่อาหารแสลงเนาะตาก็อุ่นอยู่ลวงอยู่เด้
แม่น อืม
อุ่นลวงอยู่
ช่วงมันเป็นช่วงๆอะนะแม่แต่ช่วงแต่ความความดันความดันเพิ่นเพิ่นเพิ่นขึ้นช่วงเมื่อยก็เมื่อยแต่ก่อน
อืม หึ อืม
<coughs> ไข้แหน่แล้วบัดนี้
อันนี้เขาเลือดมันบ่ตุ
แม่น
เลือดละ
อืม
เลือดนี่
เติมเลือด
ความดันเท่าไหร่
เหลือน้อยร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าเดี๋ยวหมู่บ้านเห็นลูกวัดแห่งร้อยห้าสิบพุ่นเนาะ
ธรรมดา ธรรมดา
แม่นร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ธรรมดา
อืม
สิบโบราณเลย
แต่ว่าคันหกขึ้นกับเจ็ดแปดพันหลายเนาะตู้เนาะ
แม่น ร้อยแปดก็มี
อืม ประตูก็มา
อืมหากเห็นคลิปบ่หากก็ลงคลิปเมื่อกี้นี่
อ๋อเปิดปั๊บแม่มันเลยเฮ็ดแยกแล้วล่ะเปิดขึ้นฮะสะพ่อบ่เห็นเห็นแต่กินข้าวก๋วยเตี๋ยวไอ้กินอีหยังก็บ่รีแต่คืนนี้มื้อนี้ก็บ่เห็นลูกเฮ็ดคลิปในตู้มีแฮงบ่จอบอยู่บ่ได้ไปจับโทรศัพท์ขึ้นมาอะ
อืม อืม <laughs>
บ่เตียงมามุกล่ะ บ่แม่นมุกอีเตอร์ตอนนี้โรงพยาบาลปินนี่นี่เหรอ เพิ่นเฮาก็เฮ็ดแล้วได้เพิ่น
อืม โอ้พอดีทั้งกู้ภัยเพิ่น
บ่เพิ่นพามานี่
เพิ่นแนะนำเพิ่นให้รถโรงพยาบาลข้ามไปเอาอยู่ลาวพู้นน่ะ
โอ้อยู่นี่ไปเอาเพิ่น
แม่นเพิ่นก็เลยว่า
เพิ่นบริการดีเด้
เพิ่นว่ามันอันนี้แน่เพิ่นว่า
ไม่
อ่าก็เลยมาลองเบิ่ง
อืม คุณหมออยู่โต๊ะหอมันหมอเสลิมบุตร
อื
หมอเสลิมบุตรที่เคยผ่าผ่านิ้วไตพ่อเนาะ
ม อ๋อ
ผ่านิ้วไตพ่อตั้งแต่เพิ่นยังอยู่โรงพยาบาลมุกดาหาร
อ๋อ
เอาแล้วคนมาเปิดก็มาอยู่พี่
มาอยู่พี่หลายเลยแท้
อืม
ครับผม
เมื่อยบ่ได้น้ำเกลือบัดนี้
ใช่
เนาะ
นั่งก่อนแม่
จิบน้ำ
นั่งก่อนครับผม
คิดหอดห้อยห้อยคือต้องได้ต้องไป เขียนทั้งขับรถแต่โทรหาตาตาบ่ได้อยู่ในตู้ตาไปอันนั้นอีกแล้วไปเรียนอยู่คำสิอีแต่ละว่าเพิ่นว่ามีหยังตา เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันเด้อไปหาตู้ตู้มาโรงพยาบาลปิ้นว่าซั่น ไปแป๊บเดียวว่าให้เพิ่นเออลาว่าคุยอยู่รีสอร์ทได้ลูกตาอยู่ไป
อืม
เพิ่งอ่านว่าดีได้แขกออกกันเลยจับรถไต่เอามาถอนตัว พอห่มก็เอามาอยู่เด้
โอ้
เอามาให้เพื่อไว้เพื่อเพราะว่ามันมีห้องอยู่สิอยู่แล้วก็เฮาก็นอนอยู่นี่
ผม ครับก็
แม่เอามาอยู่สองผืน
ผมก็เอาเอาเอามานำอยู่ <laughs> ฮุบกันในลุงตุงนั่ง
ไปเอามาไว้รถอยู่หั่นแม่เอามาสองผืน
ทางก็มีก็คือเรา
มีให้มันมีหลายๆกระปูนอนนำห้องมันโอเคอยู่สะอาดสะอ้านดี
อืม มีมีแหละ
ลืมเบิ่งชื่อหมอหมอหยังหมอนี่
ติดไว้อยู่หน้าห้องอยู่
ทายอยู่บ่ตู้
คือหมอ
มื้อนี้ทาย
ใช่ใช่
ทายกันเนาะ
อืม วันเราบ่ได้กินหยังเลยเมื่อวานนี่ก็แทบจะบ่ได้กินหยังเลย
เข้าน้ำเกลือแล้วก็สิมีแห้งดอกบัดนี้นะน่ะได้เข้าเลือดนำ
อืม อืมเลือดเหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
กรุ๊ปหยังให้เลือดแล้ว
กรุ๊ปบี
อืม
กรุ๊ปบี
กรุ๊ปบี
อืม
บ่จักกรุ๊ปหยังได้บ่จักฮอดกรุ๊ปเลือดเจ้าของ ไปตรวจยามใดก็ลืมถามหมอ กรุ๊ปเลือดนะ
บ่ได้เมื่อยบ่ เออใครอยู่ซะ
สีหน้าดีดีเด้กำลังแดงได้เกลือเลือดเด้ลูก
มียังทำแปดสิบหก
มันมีตัวบนตัวล่างเด้ อืมตัวบนตัวล่างมันสิเฉลี่ยแต่ตัวบนนี่ฮอดร้อยก็มันก็บ่บ่บ่ดีปานใดมันขึ้น นี่มันแปดสิบหกก็ถือว่าในเกณฑ์ถือว่ายังโอเคธรรมดา
นั่นฉันบ่แม่นเบิ่งบ่เบิ่งใบนัดตู้นะบ่จักฮอดชื่อ มาถาม มาถามหมอเข้ามาทางข้างหน้านะ ผู้ป่วยชื่ออะไรคะ ผู้ใดนางแถมนางแถมนี่แหละแต่นามสกุลจื่อบ่ได้อันมาตาลาวังนี่นะวังเช้านี่โอ้โอ้โอ้ก็ก็ฮู้จักว่าคนไข้ก็บ่หลายปานใดก็เช็กได้อยู่ ชื่อจำชื่อ
แม่โทรมาหาผมอยู่เนาะ
โทรได้ว่าหั่นน่ะ
โอ้บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เลยพี่น้อง
แม่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ละโทรว่าแม่กำลังสิเข้าไปซื้ออันก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆมาให้กินซั่นดอก ที่แรกนึกว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นดีเพราะว่าเห็นเพิ่นอันลงรถแล้วแล้วเพิ่นยืนคุยอยู่เบาลี่ก็คือบ่เห็นแม่ว่า
อืม
ผมมาข้างหลัง
ตามกันมานะ
ผมตามหลังแม่
โอ้เบาลี่เอารถมาเนาะ
เพราะ
แม่แม่เอามาสองขั้นได้รถอ่ะ
มาบ่สอง
เออ
อืม
เพราะ
ก๋วยเตี๋ยวอันร้านน่ะมันแซ่บเพิ่นกินมื้อใดกินข้าวบ่แซ่บแล้วสิขี่รถมากินโลดถ้าบ่ห้าโมงนี่เนื้อตุ๋นบ่นุ่มเบิ่งเนื้อตุ๋นมีน้ำตกกับน้ำไม่ตกน้ำแห้งอะไรมีหลายอย่าง
อืม อืม
พอดีแล้วเอาขึ้นมาให้เรากิน
อืม
ไผ
ฮ้อนๆ
เอออืมปุ่นอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวก็บัดเที่ยลงเมื่อ
ผู้เป่า
บ่กินบ่ได้
จังเตรียมจังลงไป
บ่ได้เฮือน
วันนี้ไปตู้บ่ให้กินแล้ว
อืม
ตู้นี่ก็กินว่า
ใส่สารพัด
ตู้อันนั้นก็กินบ่ได้
อืม
ฮะ
ใส่กะนอเด้
เอามาให้ผู้หนุ่มกิน
อืมคุณนุ่งจงก้นมันแล้ว
เพราะว่าอัน
ประตูแล้ว
บ่ได้เอามาให้ผู้ป่วยอันนี้มันก็กะล่ำกินอยู่เนาะบ่ได้เด้มันผิดเด้
แม่น กินบ่ได้
อืม
เพราะว่าเขาใส่แบบแซ่บๆเลยเด้อืม
เออเขาใส่เนาะ
ใส่ทุกอย่างที่มันแซ่บๆเลย
ก็ก็ใส่ให้มันแซ่บมันแหละมันก็แซ่บไปแหละอีหลีแต่ว่ามันก็
แม่น แซ่บแล้วเฮามันแซ่บอีหลีแต่ว่า
คนเป็นโรคกินบ่ได้
ผู้คาร่ำนี่กินบ่ได้แล้ว
อืม
อาหารน้ำห่างห้ามไปกินบางเที่ยเขาลืมนู่นนี่นั่น
อืมนั่นแหละ
อ่ะพี่น้องเนาะอยู่ห้อง
พออยู่อยู่ดอก
อ่านี่แหละพักเบิ่ง
ห้องอยู่ห้องแอร์อยู่ดอก
อ่าทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิได้นอนอยู่นี่หลายมื้ออยู่ฟังเบิ่งอาการอ่าแม่เพิ่นก็หมอเพิ่นว่าให้พุ่นแหละให้อาการดีพุ่นแหละถึงสิได้กลับเมืออืมพี่น้องเอ้ย
หมอเพิ่นหมอเพิ่นมาบ่ตรวจอยู่บ่มื้อนี้ตรวจว่าจั่งใด
เพิ่นก็ว่ามันเอ่อขาดเลือดขาดอิหยังหลายๆอย่างหั้นแหละ
ค่ะ
ขาดทุกอย่างเลยอ่าตอนนี้ก็ <coughs> มีแต่ว่าใช้ตัวนี้ให้มีเหือมีแรงก่อนเพิ่นว่า
ตัวนี้ก็ปลูกแรกมันบ่ลูก
อ่าแล้วจั่งว่ากัน
ปลุกแรกแม่น
แม่นปลูกแรกครับ
แต่เช้าเพิ่นคอยเอาลงเนาะ
<coughs>
เป็นกันมาอยู่เอาตัวนี้
เพราะว่า
อืม
ลงก่อน
ยายเนาะมีอาการเมื่อยอยู่เพิ่นก็บ่ปล่อยเร็วเด้ต้องค่อยๆเราต้องเบิ่ง
แม่น
เพิ่นปล่อยตัวนี้เพิ่นเอาตัวนี้
ชีพจรนำอ้อ
คนเป็นโรคไต
แทนเลยเบิดตัวนี้ยังสิเปิดตัวนี้ใส่
เป็น
แม่น
เออ
เพิ่นยังปิดไว้อยู่เลยนะ
อ๋อปิดตัวขาวเอาตัวเหลืองนำกันบ่
เออตัวใหญ่นะปิดตัวใหญ่นี่
อ๋อ อ๋อ
สโลมเนี่ย
ตอนนี้ก็เครื่องแล้วแหละ
อืม
เด็กมีแห้งได้แต่เขามีแห้งนะ
อืมหน่อยดิ
อืม แล้วเพิ่นก็แนะนำว่าถ้ามีเหือมีแรงเพิ่นก็แนะนำ
เนี่ยตัวนี้ปิดไว้
ให้อันนั้นไว้
นี่ตัวนี้เดี๋ยวนี้
ให้ ให้เตรียมเพิ่นว่าให้ปรึกษากันไว้ <laughs> เพราะว่า
อืมสุดเลย
เอ่อ
มา
ดิ
ต้อง
นี่เพิ่นแนะนำให้ฟอกอยู่
ก็ต้องให้ฟอกมีแต่แนะนำให้ฟอกเบิดนั่นแหละอยู่ไสก็
เออ ไปนั่งให้พ่อ
แต่ว่าอั่นหลานอยู่
แม่น
ก็ไปเอาพลังมาเพิ่ม
บ้านอำเภอเลิงน่ะแฮ่งอายุยังน้อยสี่สิบทันได้ถึงห้าสิบแล้วบ่ไปฟอกอยู่ยโส
เอาพลังมาเพิ่มนั่นเป็นชามมาครั้งคุณว่าว่านี่
อืม
โอ้
สองวิธี
มีสองวิธี
อืมมีสองวิธีได้
มีวิธีหนึ่งก็
อืม
เอาเอามะขลัง
อืม
ลูกชัยเอาบ่มะขลังลูก
เอาอยู่
ลูกหลานใช่
อืมยอมเลยนะ
บ่ตุ
อืม
บักไข่หลังเนี่ยมันเปลี่ยนได้เด้
อืม
ยอมเอาแล้ว
อืมเปลี่ยนได้
เปีย ยาเนี่ย
อืม
เราลูกนะคะ
อีว่าลูกแบบเต้าภูเขาน้อย
อืม ไปเฒ่าแล้วนะ
โอ้มันก็เหี่ยวเนาะเฮ็ดได้
แต่ว่าบ่เตียงก็สิบ่บ่แข็งแรงยกหนักบ่ได้เด้บาด
อื
ยกบ่ได้คือเก่า
มขาดไปข้างนึงเนาะ
มันไปครั้งหนึ่งก็บ่แข็งแรง
อืมเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้หั้นแหละมันใช้ชีวิตได้อยู่แต่มันเฮ็ดเวียก
บ่ได้เด้
ได้
สิอ่อน
หนักบ่ได้
อยู่คือกันเอามันเดิน
อ่อนอ่อนอ่อนเอ็ดไปแล้วเนาะ
อืม
ยกหนักแล้วพิษเด้หลังนะ
อืม
อันเดินไปตรงเตียงแต่ได้ยังเบาหลังออกได้มือหนึ่งนะเดินนี้นะ
อืม
เราแทงกัน แทงกัน
รักษาไปดีแล้วเนาะตู้กินยาไปซะก่อนเลยเด้ดังน้ำเกลือก็น่าซื่นอยู่
อืมบำรุงไปนั่นแหละ เพราะว่ามันต้องรักษา แม่เพิ่นมันรักษาแบบรวมไปเลยมัน
อืม
มันมันเชื่อมเบิดทุกอย่างน่ะ
แม่น คือมันหลายอย่างกินยาลงไปยาจักมันสิแล่นไปหาโรคตัวใด
แม่น แม่น
อืม
ก่อนจังซี้เนาะ
เพราะว่าเพราะว่าลำไส้ก็เป็นแผลแล้ว
ทางยาเบิด
ทั้งทั้ง
ใส่เป็นแผล
ทั้งเบาหวานทั้งอิหยังทั้งหัวใจโตทั้งอิหยังอีกสารพัด
หัวใจ ทั้งอันไขมัน
บ่เตียงหัวใจโตนี่อันแม่เราไปตรวจอยู่ไสบ่
อยู่อันมุกอินเตอร์ครับ
อยู่หั่นล่ะเนาะ
แม่น ว่า
เพิ่นตรวจคลื่นหัวใจให้จักเทื่ออยู่บ่ตรวจอยู่แม่น
แม่น แม่แม่นตัวครับ
มันเป็นหยังตู้
เพิ่นให้กดเพิ่นให้กดบ่
เป็นได้เลยนี่ ไอ้คน
แม่น
ถ้ามันดังเราต้องกด
เพิ่นให้กดปิดไว้
เอาดังก็ปิด
บ่
กดปิดไว้
ดังก็ปิด
เออ
แอร์คือจั่งบ่เย็นปานใด
ไม่ได้เปิดหนาว
เราตั้งตั้งเปิดบ่เย็นนะแม่เพราะว่า
ไม่ฮ้อนบ่
แม่เพิ่นอยากสั่นๆหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าทางพี่มันอายไปพี่อยู่นี่มันบ่เย็นดอกมันไต่อยู่
อืม
มันไต่แอร์อยู่
บ่อยากให้เพิ่นหนาวนะครับ
โอ้แอร์มันแล่นไกล
เพิ่นสั่นอยู่จิกๆๆๆๆๆเออ
ตู้หนาวบ่ตู้
อืม
ช้าจะเปิดไง
เพราะว่าห้องทางนี้มันแดดส่องกระจกมันเลยเลยเป็นหน
เอาผ้าม่านบ่
เอาเอาเอาลงเลย
ประมาณ เออ
ตู้บ่ได้เอาลง
ปิดปิดตัวนั้นแม่ตัวหน้าหนาน่ะลูก
อันนี้ก็มี
เออเพราะว่ามันกำลังบ่ายเด้มันแดดส่องเด้
อืม
นี่ก็มี
คันห้องทางนั้นมันสิบ่บ่ร้อน
เพิ่น อืม
มันห้องทางพี่ทางนี้มันตรงตะเวนพอดีเออพอติดเลยมันยังบ่ร้อนเออนั่นมันร้อนกระจก อืมนั่นแหละเย็นแล้วบัดมันจังอัน <laughs> คือจังนั่งอยู่กลางเดินนี่นะ เอ
<laughs> เอ้ย
อย่างขึ้นมาหันใส่แมสแล้วหมอเพิ่นก็ใส่แมสอันลูกสาวได้ขึ้นมาส่ง อยู่ไสล่ะลูกสั่นหาเฮ้อขึ้นไปส่งแม่แม่โรงพยาบาลใหม่บ่เคยขึ้นมาจักเทื่อเด้บ่จักทางไปมันขึ้นมาส่ง
อืม
ใช่ความดันบ่กัน
แม่นเพราะว่าเพิ่นต้องวัดความดันไว้ตลอด อืม เพิ่นเวลามันขึ้นสูงขึ้นหยังแล้วก็ให้เอิ้นเพิ่นนะ
ได้ตีนมือมันก็ เปาะแต่แต่บวมอยู่บ่บ่บวม
อืม
ธรรมดา
ธรรมดาแล้วมือเราก็จังซี่แล้ววะเนาะเออ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าเราเราเหี่ยวดีอยู่
คันเหี่ยวดีนั่นโอเค
อืม
ถ้าบ่เหี่ยวมันสิ
มันสิบวมเนาะ
ตีนก็บวมมือก็บวมเหลี่ยมม่องๆพุ่น
อืม
อืม
เด้เห็นหมู่เพิ่นเป็นน่ะ
แม่น
มันเงียดีเงียดู
อืมเหี่ยวแล้วมันดีแล้ว บ่ได้กินน้ำแล้วได้กินน้ำเกลือละตู้ไปเอา
อืม
เอาไว้เด้อ
มีวันจะกลับแล้วเนาะครับผม
เดี๋ยวสิมาหาใหม่เด้อ
<coughs> ครับ
โดย
อืม
ครับ
เดี๋ยวซื้อของมาฝากซื้อเสื้องามมาฝากตู้อัน
อ่า
ในบ้านนำมื้อนี้ป้าบ่ได้ขี่กายบิ๊กซีมาพี่แล้วป้ามาแล้วบ่ได้แวะไป
อืม โอ้ยบ่เป็นหยังครับแม่แม่มาเยี่ยมก็ดีใจแล้ว
ได้เรียนมาก็เข้าใจ
<laughs> อ๋อ
แต่เดี๋ยวมากินหอมล่ำล่ำตาแม่ติ
<laughs> อ่า
ตาตาไปโรงพยาบาลก็เด้อโรงพยาบาลปิ่นเด้อตู้มาโรงพยาบาลว่าไปซองตู้จะข้าวก่อนหนูว่า ให้เป็นกำลังใจให้เด้อตู้สู้ๆสู้ๆสู้ๆเด้อตู้สู้ๆสู้ๆสู้ไปด้วยกันเฮา
อืม
แข็งแรงไวๆเด้อนอนอยู่นี่แหละบ่ต้องเมื่อดอกมันดีจังเมื่อเนาะ
<laughs> อืม อืม
จ้ะเมื่อเด้อตู้เด้อ
เอายิ้มเลย
จ้ะจ้ะ
ครับโดยโดยโดย
จ้ะจ้ะเดี๋ยวมาหาใหม่
อืม อ่าครับ
ไป เดี๋ยวลงมาเอาก๋วยเตี๋ยวเอาเรื่อง
อ่า ไปพี่น้องเอ้ย ลงมาส่งแม่วันก่อน แม่เพิ่นซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากว่าซั่น
ให้มันอืดเบิดแล้ว
อ่าอันนี้ลานจอดรถพี่น้องนี่เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวบ่แม่นอืดบ่
ลานจอดรถก็กว้างใหญ่ อ่า
ว่าแต่ลูกมากับกับยายกับสองคนบ่วะก็เลยบ่ฮู้ว่ามีหลายคนแล้วบ่ได้ซื้อมาหลายซื้อมาสองชุด
อ๋อผมก็ โอ้บ่เป็นหยังครับผมกินส่ำนั้นก็ได้แหละ ก็บ่ อ่าครั้งแรกให้อยากมาหลายกว่านี้
เดี๋ยวว่าล่ะ
แม่นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ตามมาเองแหละ
แม่นมันเพราะว่า มันมันยากเรื่องอิหยังเอกสารอิหยังต่างๆเด้
มันเนาะ
อ่า
ตัวสิตามมาอันนู้นนี่นั่นเนาะ
ครับผม
มียามาให้พร้อมนี่อันหมู่บ้านไปรษณีย์มา
<laughs> โอ้
อืมพอดีแม่ ถ่ายรูปให้เตียงเบิ่งอยู่แต่ว่าอันนี้ มีซื้อเพิ่นอยู่ช่วงสิเป็นยาตู้
มันมันคล้ายๆมันมันบ่แม่นยามัน
อาหารเสริม
อันน่ะอาหารเชิงไข่ขาว ก็เป็นอันนั้นน่ะ
เจ้าเก็บไว้อย่าฟ้าให้เรากินเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรากินหยังบ่ได้ดอกของสินั่นเพราะว่าเราก็จะบ่กล้ากินเนาะเพราะว่าหมอเพิ่นกินยาหมอซะก่อน
แม่นๆๆแม่น แม่น แม่นครับผม <laughs>
น่ะอือเพิ่นละบอกก๋วยเตี๋ยวนี่
โอ
มีก๋วยเตี๋ยวแห้ง
้ โอ้มี
เออ
ก็คือสิเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บเด้อลูกกินเด้อเจ้ากินเด้อ
โอ้เอา เอาถ้วยมา
เอาอินทผลัมไปเอาถ้วยมานั่งกับจาน
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไว้เอาไว้หั่นละไว้ใส่ เอาผ้าห่มไปนำเด้อลูก
โอ้ผ้าห่มพร้อม
แม่เอามาสองอันนี้หน่อย
<laughs>
แม่ว่าเที่ยได้นอนก็เลยว่าจะพอได้ปูนอนแม่ว่า
อ๋อโอเคครับผม
เอ้าโอเคจังได๋อันนี้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> เอา
ได้อยู่ขอบคุณครับ
แม่สิเมื่อก่อนบัดนี้นะบ่มีผู้อยู่บ้านเด้
จ้าจ้าจ้า อ๋อแม่ก็เนาะ
อันเดียวจังสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
จ้าขอบคุณเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆจ้า
สู้ๆเซาไวๆอยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆไปนำกันนี่ล่ะจ้าจ้าจ้าโอเค
<laughs> ครับผม
จ้า
แม่ก็ค่อยไปค่อยมาครับผม
ค่อยมา
จ้าจ้าจ้ารถมันหลายพี่น้องเอ้ยยังเก่งอยู่เนาะแม่เพิ่นขับรถได้สบายโอ้
เนี่ยไปรถได้บ่ได้บ่ได้ท่าผู้ใด
โดยโดยโดย
เนี่ยเพื่อรถได้แม่นะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ขี่มื้อหนึงก็ขี่คันหนึงมื้อหนึงก็ขี่คันหนึงมัน
<laughs>
บ่คันบ่ขี่แล้วย้านแบตมันเสีย
ครับผม อ่า
ออกทางไหนลูกน้ำพี่บอก
ไป แม่นแม่นครับแม่เลี้ยวขวาได้ครับ
เลี้ยวขวาบ่
จ้า อ่าพี่น้องเอ้ยไปไปไป มีฮอดภาษาลาวพี่น้องเบิ่งเบิ่งบ่คักว่าจ้าจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> ก็มีคนลาวก็มารักษาอยู่พี่น้องคันนั้นก็รถลาว เนาะอ่าอันนี้ก็โรงหมอ อ่าฟินมุกดาหาร พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อมีภาษาลาวพร้อมเพราะว่า อ่าเพิ่นย้านคนลาวอ่านบ่เข้าใจบางคนเพิ่นก็เฮ็ดไว้คือมุกอินเตอร์แล้วก็โรงพยาบาลหลายๆนะอยู่ใกล้ๆชายแดนนี่เพิ่นสิเฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย ก็ยอมรับเนาะยอมรับว่า อ่าสะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ยงามหูงามตา อืม อ่าผู้ลานจอดดอกจอดรถ คักพี่น้องเอ้ย เอ่อโรงพยาบาลเอกชน เนาะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายนี่ยังบ่ฮู้เด้อเดี๋ยวพังเบิ่งนำกัน บัดเพิ่นตัดยอดนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่สิแนวใดก็อย่าก็สู้เพื่อแม่แหละเนาะก็อยากให้แม่ดีให้แม่เซาพี่น้องเอ้ย แนวใดก็สู้ไปเนาะ อ่ะเพิ่นอันน่ะซื้อเครื่องมาฝากบลุมตุ้มตุ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าไปไป เดี๋ยวขึ้นอันน่ะห้องต่อ อ้าว อ้าวของฝาก โดย ของฝากจากแม่วันพี่น้องเอ้ยกระปุ้นกับบกกระเตียว เฟอกินรสจ้ะ อ่ะอินทผลัมอันนี้
เออ
กินได้อยู่บ่ อืม อ่ะสวยบวงมาให้พี่น้องเอ้ยผ้าห่มผ้าแพร เนาะอ้าย
เออไม่มีสิ
อืม
เออ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
โดย
หอมมาก
อืม
หอมมากมากเลย
กินบ่ได้หรอก
นี่เลย
หอมกินบ่ได้
อืมได้แล้วกินได้แต่หมากินได้แล้ว
กินบ่ได้แล้วมี
ก็แซ่บ
ไปก็กินบ่ได้มีแต่บัดกินนอกไปกินอยู่นอกพุ่นก็ได้
อืม
เพราะมันมีกลิ่นมีหยังเลย
แม่เนี้ย
อยู่ในห้องแอร์
ไปกินแม่สูนะ
กินบ่เฮาทันได้อยากกินอยู่โต๊ะพุ่นก็ได้
อ่ะ ไปสั่งเปิดประตูบ่
มันบ่อยาก มันมีโต๊ะนั่งอยู่
เอาตู้ตู้บ่เจ้าจะกินบ่
แบบยังไงครับ
ประตูไปไก่ถ้วยเพิ่นหั่น
คันอยากแล้วก็ใส่นั่น บ่ใส่ตู้เย็นก็ได้นะ
เออเนาะ
เออเครื่องเรา
เออใช่แล้วเออ
พี่น้อง
แม่มันลงมาน่ะ
บ่อยากเข้าบ่แม่ อยากก็บ่ น้ำในได้กินอยู่บ่น้ำ
บ่อยากอดกินแหละ
น่ากินเลยเพิ่นมาเติมใหม่อีกเลยน่ะ
อืม
เหี่ยวก็กวดได้กิน
ข้าวกระเพาะแล้วเนี่ยก็
กดแล้วจดไว้แล้ว
เอาเหี่ยวใช่เลย
เอาไปจดเลยกิน
จดเลย
เอาตัวเอง
ร้อยเอมเอลบ่ ร้อยเอลนะ
ก็จดตามเพิ่นนั่นแหละเพิ่นให้ตวงเหี่ยวไว้พี่น้องเอ้ย อ๋อเหี่ยว <coughs> หรือว่าปัสสาวะ
อยากฮู้อีกเนาะว่าเหี่ยวแต่ละเทื่อหลายส่ำใดหั่นน่ะ
น้ำบ่
บ่เพิ่นบ่เพิ่นอยากตวงคือว่าเพิ่นเอาน้ำให้กินนี่
อ่ะ
บ่ได้มันออกเบิดบ่ระหว่างน้ำกินข้าวกับน้ำออกนะมัน
อืม
ซ้ำกันบ่
นั่นแหละ
ถ้าว่าซ้ำกันก็ได้
ที่ว่าอยากพูดว่ามันมีปริมาณมันอยู่เลย
อืม
อยากให้จดไว้แล้วก็เททิ้ง
สมมุติว่ากินซะ เต็มกระติกบัดตัวออกไปครึ่งหนึงน่ะบ่ได้
น้อยเดียวติ
เออมันสิบวม แต่ว่าออกส่ำเก่าปกติก็ได้นะ
นี่คือดีไม่จบ
โอ้ยบ่ได้กินนี่ จำเทง เท่าใดเลย อืม สารพัดสารเพ
เอ้ย กูบี
พี่น้องเอ้ยเนาะ มันอยู่แม่วันเพิ่นมาเยี่ยมเมื่อกี้นี่ก็เห็นคลิป บ่เตียงลงก็
ไว้แล้วกันเนาะ
จวดมาเลยพอพอชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นห่วงแหล้วเฮ็ดแนวใด อืม ให้กำลังใจ สู้ๆแล้วว่ะ
โอ้
หลายคนได้เป็นโอ้นี่ก็โอ้ยลูกคือว่าน้องชายแล้วบอกก็เป็น อายุห้าอายุห้าสิบ
เป็นไร
อืม
กินบ่ข้าวนี่ไหม
บ่อยากจักหน่อยก็ได้แล้วกินบางใดนี่เด้
อืม
จักหน่อยจึงอดกิน
เอ้ยพอ
อืม
จะมี กิน นอนแล้วเออไฟบอก
อืมมีตาก็
เอ้ย มันปิดอันนี้มันมีเนาะ
เกิดตาย
มันมี ตัวเดียว
อืม
โอ้โอ้
เออ เออ
อ้าว
อืมโอเค
อันนี้เนาะ
เป็นตาบ่
เห็นปะ
เอาเบิดทุ่งเอาเลิกมันซ้ายอ๋อ
บ่บ่เลยมันฮ้อน
เนี่ยละ
มันเด็ก
มันเปิดเอาเฮ้ยตัวนั้นก็มีอยู่เด้ตรงหัวตุพอนะ
อืม
มีอยู่อย่าได้บ่เปิดก็ได้ อืม
นอนกันเลยได้ไหม
นอนเลย
เออ
พ่อใจนอนสร้างคนก็คอกไม้เลย
อืม
เนาะหน่อยก็หมูก็ก็นอนตา
มาดูเนาะ มาดู
อ๋อ
อืมคนไม้เลย
สามสี่ห้าคนมาพี่น้องเอ้ยเอ่อเชี่ยวเพิ่นมานำ
บายดีเด้อ
ไปนำตลอดกาลเนาะ
อืม
ไปนำกัน เอ่อเวลาม่วนก็ม่วนนำกัน
อืม
เวลาเศร้าก็เศร้านำกันซี้แหละ
เหมือนกัน
เวลาไปฟ้อนรำวงก็ยังไปนำกัน
อืม
เฮ้ย อ่าให้เราได้พักผ่อน มีเหือมีแฮงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิพาเรากลับ อืม วันนี้ก็ได้พักผ่อนแน่ เพราะมันเมื่อยนำตัวที่ว่าเรา อ่าท้องเสียและท้องท้อง
อืมอืม
เมื่อยมาเลยผู้เฒ่านี่
อย่างเนี้ย
ท่านหมอเวลาเตรียมไว้สองถุงเนาะลูก
อืม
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 เนาะ
อ่าสองถุง เพิ่นว่ายังดีได้ใส่บริการในคายบริเพได้หยัง
อืม
อืมบางคนมันแพ้เลือด
เออคนใช้เขาบ่ได้
อืม
ออกไปมันคันนี่นี่นี่
อืม ยอมรับเราสู้อยู่พี่น้องเอ้ย ใจเราก็สู้ <laughs> ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ถือว่าอดทนได้ดีอยู่ตู้แม่เพิ่น
อืม
เฮ้ย มีแต่เมื่อบัดนี้สิหาซื้อเครื่องตรวจเบาเบาหวานเมื่อไว้อิหยังครบ อืมเราจะได้ตรวจ เบาหวานความดัน มันขึ้นมันลงก็มันขึ้นมันหยังเนี่ยไปโรงหมอโลด
อืม
อืมบ่ปล่อยไว้หึงนะ
ความดันบ่อยากลงความดันขึ้น
อืม
อืม
ตลอด
เพิ่นขึ้น
อยู่นำเลือดนี่แหล้ว
อืม
อืม
เลือดมันบ่สะอาดคือเพิ่นเว้าหั้นแหละ
อืม
บางแต่ละเทื่อตกอยู่ห้าสิบปลายเลย
อืม
ห้าสิบเก้า ห้าสิบปลาย ห้าสิบเจ็ด
อืม
ห้าสิบเก้า
แต่ว่าความดันมันลงนี่ โอเคทุกอย่าง อ่า ไปพี่น้องเอ้ยให้แม่ตู้เพิ่นนอนพักผ่อนบัดนี้ เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็ อ่านอนพักอยู่นี่แหละมื้อนี้ก็ได้อยู่ เอ่อเบิ่งตู้แม่เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่มุกดาหาร อ่าอยู่ โรงพยาบาล ฟินเนาะ อ่าฟินนี่แหละถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัย โรงพยาบาลฟินอยู่มุกดาหาร <coughs> กะทางอายุเพิ่นติดต่อให้เพราะว่าเฮาก็ อ่าช่วงนั้นมันก็ชุลมุนพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็บ่ฮู้ว่า ว่าสิไปโรงพยาบาลใดแต่ก็ที่แน่ๆก็สิไปโรงพยาบาลมามุกพี้แหละ เนาะ อ่าเพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็ อ่า ไป ประตูโทรมาเลย อ่า โหล
เป็นเนื้อเตียง มันอยู่พุ่นบ่น่ะ
แม่นอยู่มุกพี้แหละ
ไปบ่ ไปในละวะ
ก็
ไปครับ
จังว่าก็เรานอนอยู่กับไข้ๆแหน่จักหน่อยอยู่เพิ่นเติมเลือดเติมใส่น้ำปกน้ำเกลือให้
อ๋อของเราเพื่อ
ขาดเลือดหลายเด้อเราขาดเลือดหลาย
เนาะเลือดขาด
อืมขาดแต่หึงแล้วแต่ว่ามันหัก มันหนักลงเลยเลย
พันพัน ติงอยากบอกกันนั่นนะเตียงกันเพชรอยู่เมืองนอกเขาจะปรึกษาเขาส่งมานี่นะให้บอกแค่ส่งรูปไปให้เบิ่งทำเขาโทรมาเด็กล้มน้ำบ่
โอ
เขาเทมบัดนี้
้ อ๋ออ๋ออ๋อเฮา
เขาเขาเป็นเขาเป็นแบบพวกเดียวก็ไม่ลงเทมนะเขาเศร้ามาแล้ว
อันนั้นในหมอคูณพี่น้องหมอคูณเขาจะล้มน้ำเขาส่งมาให้ที่นี่อยู่เมืองนอกว่ะ
อืมโดยโดยโดยมีแต่เฮาเดี๋ยวจังใดก็ จังสิอันอันอันนั้น เข้าเบิ่งเพราะว่ายังบ่มีเวลาเบิ่งอยู่
โอ้ ให้พ่อแพ้ส่งให้เพิ่งบอก
เออ เออๆๆเพิ่นเพิ่นจะโทรมาบอกสิบ่บอกมาบอกอันนั้นบ่
เขาโทษ
ใช่ เอ้าประตูมีมีตู้เหียนโทรมาพี่น้องนี่เนาะ ไปก็เป็นห่วงอึกทึกดึกนองอยู่โอ้ย เอ้ามีแต่บ่เตียงก็ อ่า เดี๋ยวติดตามเบิ่งอาการของแม่เนาะอยู่โรงพยาบาลเอ่อปิ้นฟิน พี่น้องเนาะอยู่มุกดาหาร เอ่อ ก็นี่แหละอยู่ใกล้ๆโรบินสันกับ อ่าฝั่งตรงข้าม เนาะพี่น้องเนาะโรบินสันที่บ่เตียงพาน้องวิลลี่มาลิ้นตลอดนั่นแหละ โรงพยาบาลเพิ่นเปิดใหม่ พี่น้องนี่เนาะก็เท่าที่เห็นสัมผัสมาเมื่อเช้านี่ก็ หมอเพิ่นก็บริการดีเนาะเพิ่นก็มารยาทดีดีทุกอย่างนั่นแหละ เนาะอ่าเราบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องโรงพยาบาลใหม่ ทางญาติโยชน์เพิ่นติดต่อแล้วก็นำส่งมาเนาะ เนาะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณขอมกขอบใจหลายๆ เอฟ ซี บัดจุกุทุกคนที่ให้กำลังใจอย่างล้นหลามพี่น้องเอ้ยก็มกขอบใจหลายๆเด้อบัดจุกุทุกคน จังใดก็อ่าให้อยู่ดีมีแฮงคือกันพี่น้องก็ได้เนาะบ่มีไผอยากให้มันเกิดโรคภัยไข้เจ็บก็ถ้ามันเกิดมาแล้ว ก็จะสู้กันไปพี่น้องเอ้ยเอาขอมกขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดจุกุทุกคนพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายาม อ่าก็มาได้พี่น้องไปบ่หามาบ่ถือก็โทรหาบ่เตียงก่อนก็ได้เนาะอยู่ริมทางนี่แหละอยู่ติดถนนใหญ่เลยพี่น้องอยู่ ในเมืองมุกดาหารนี่แหละพี่น้องนี่เนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนพี่น้องนี่เนาะ อ่าบ่อยากรบกวนแม่ก็นอนหลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อนเนาะ ถ้ามีอาการแนวใด